สวัสดีครับพี่น้องครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการข้อคิดจากข้อพระคำนะแล้วก็ทำไปเรื่อยๆพี่น้องครับเพราะว่าพระคำพระเจ้ามีทั้งหมด 31,098 ข้อนะครับแล้วแต่พระเจ้าทรงนำในแต่ละวันนะครับที่ผมจะนำพระคำของพระเจ้าอาจจะข้อ2ข้อมาชี้แจงมาอธิบายมาเสริมสร้างมาพัฒนาพี่น้องครับรู้ว่าคริสเตียนทุกคนต้องมีการพัฒนาความรู้พระเจ้านะขอการทรงนำจากพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้าที่จะขยายความคิดประทานความเข้าใจกับเรานะครับอย่าอ่านพระคัมภีร์นะด้วยความรู้ความเข้าใจตัวเองพี่น้องครับไม่ได้นะครับพี่น้องทีนี้คริสเตียนเลยต้องประกอบด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้าพระองค์จะสอนความจริงผ่านพระคำพระเจ้าให้กับเราและจะช่วยเราสามารถนำมาประยุกต์ใช้กับการดำเนินชีวิตนะครับพี่น้องในแต่ละสถานการณ์อาจจะใช้ข้อคัมภีร์ที่แตกต่างกันออกไปวันนี้มาดูด้วยกันพี่น้องครับจากพระวจนะของพระเจ้านะครับผมโพสต์ไว้วันนี้พี่น้องครับสดุดี119นะข้อที่16ข้าพระองค์จะปิติยินดีในกฎเกณฑ์ของพระองค์ข้าพระองค์จะไม่ลืมพระวจนะของพระองค์ พี่น้องครับอาจจะมีเสียงรบกวนอยู่บ้างนะครับข้าพระองค์จะปิติยินดีในกฎเกณฑ์พระองค์ข้าพระองค์จะไม่ลืมพระวจนะของพระองค์คือ1ปิติยินดี พี่น้องต้องถามตัวเองว่าทุกวันนี้พี่น้องอ่านพระคำพระเจ้ารู้สึกปิติยินดีไหมครับที่เรามีโอกาสทั้งได้อ่านทั้งได้ฟังหรือบางครั้งก็มีโอกาสได้ฟังผ่านคำเทศนาในระบบออนไลน์ใน YouTube พี่น้องครับใน Facebook หรือทางไลน์ก็แล้วแต่ เราปิติยินดีไหม จริงๆแล้วถ้าเป็นคริสเตียนที่ปกตินะครับทุกครั้งที่มีโอกาสได้ฟังพระคำพระเจ้ามีโอกาสได้อ่านเราต้องปิติยินดีนั่นหมายความว่าเรากำลังมีปฏิสัมพันธ์กับพระเจ้ามีโอกาสได้พูดคุยกับพระเจ้าระบายความในใจพระเจ้านะพระเจ้าต้องการจะสอนพระเจ้าต้องการที่จะชี้แจงอธิบายเพื่อเราทั้งหลายทุกคนที่เป็นลูกของพระองค์นั้นได้เข้าใจในวิถีของพระองค์ เรามาอยู่ในครอบครัวพระเจ้าพี่น้องครับเราเองต้องฝึกที่จะฟังพระสุรเสียงและวิธีที่ฟังก็คืออ่านพระคำของพระเจ้าในแต่ละวันและขอพระวิญญาณทรงนำที่เราเองนะครับพี่น้องจะเข้าใจมากขึ้นพี่น้องครับไม่พอในสิ่งที่เราเข้าใจพี่น้องครับเราเองก็สามารถนำมาประยุกต์ใช้มาแบ่งปันมาชูใจมาหนุนใจซึ่งกันและกันได้ข้าพระองค์จะไม่ลืมพระวจนะของพระองค์การไม่ลืมก็คืออะไรครับเราเองก็ต้องอ่านกันทุกวันภาวนาทั้งกลางวันและกลางคืนก็จะทำให้เราไม่ลืมพระวจนะของพระเจ้าใช่ครับหลายคนอาจจะเป็นข้อต้องจำก็แล้วแต่พี่น้องครับแต่สำหรับผมนะครับ อ่านเรื่อยๆอ่านทุกวันพี่น้องครับมีเวลาก็อ่านพระคำพระเจ้าอย่างเมื่อเช้าผมเองก็ไปเดินที่สนามกีฬานะครับก็เปิดนะทั้งบทเพลงนมัสการนะแล้วก็พระคำพระเจ้าที่เดินไข้ครวญพระวจนะพระเจ้าไม่พอยังดึงพระคำพระเจ้ามาภาวนานะครับในแต่ละประโยคแต่ละคำนั้นก็จะทำให้เราเนี่ยจดจำพระวจนะของพระเจ้าได้ง่ายขึ้นและดีกว่าที่เราไม่ทำอะไรเลยพี่น้องครับหนุนใจนะครับอย่าเป็นแค่คริสเตียนวันอาทิตย์หลายคนมาปีติยินดีเฉพาะวันอาทิตย์เท่านั้นเองจริงๆแล้วนะพี่น้องครับเราต้องปีติยินดีทุกวันตื่นเช้าเฝ้าเดี่ยวทุกวันใช้เวลาในการอ่านแล้วก็ภาวนาพระคำพระเจ้านะครับอยู่เสมอนะครับ วันนี้นะครับอีกแผ่นหนึ่งที่ผมโพสต์ไว้นะครับ บุตรของท่านบางคนไม่ใช่ทุกคน นะบุตรของท่านบางคนไม่ใช่ทุกคน ยุคนี้ก็เช่นกัน ไม่ใช่ทุกคนที่เข้าสู่แผ่นดินของพระเจ้านะฮะไม่ใช่ทุกคนนะครับ ไม่ใช่บอกว่าเป็นคริสเตียน แล้วจะได้เข้าสู่แผ่นดินของพระเจ้า ในพระธรรม2ยอห์นบทที่1ข้อที่4กล่าวว่าข้าพเจ้าปีติยินดีเป็นอย่างยิ่งที่เห็นบุตรของท่านบางคนแหมพระคัมภีร์ใช้คำนี้นะครับ ที่เห็นบุตรของท่านบางคนดำเนินตามสัจจะตรงตามที่เราได้รับพระบัญชาจากพระบิดา ไม่ใช่ทุกคน บางคน เช่นเดียวกันทุกวันนี้ถ้าพูดถึงคริสเตียนนะครับในคริสตจักรก็เป็นเหมือนครอบครัว เหมือนครอบครัว เรามีสมาชิกสมมุตินะครับ100 คน ก็อาจจะมีบางคนเท่านั้นเองที่ดำเนินชีวิตเอาจริงเอาจังกับพระเจ้าสัตย์ซื่อจงรักภักดีต่อพระเจ้าแต่จะมีคริสเตียนบางคน ดูไปดูไปก็เหมือนคริสเตียนเนื้อหนัง ไม่ได้จริงจัง นะไม่ได้สนใจนะครับแต่เป็นคริสเตียนนะครับก็ตรงตามพระคัมภีร์ข้อนี้ไอ้คนที่จริงจังกับพระเจ้าเติบโตกับพระเจ้าตลอดและมีส่วนในการรับใช้พระเจ้าแม้เราเห็นแล้วก็ปิติยินดีถูกไหมอดชมเชยไม่ได้เมื่อเห็นลูกหลานบางคนพี่น้องครับเขาเติบโตกับพระเจ้า แต่บางครั้งก็เศร้าใจเห็นลูกหลานบางคนในคริสตจักรพี่น้องครับไม่เอาจริงเอาจังพระเจ้า ดำเนินชีวิตขัดต่อกฎหมายกฎเกณฑ์พระเจ้าดังนั้นจงหมั่นดูแลบุตรให้ดี เพราะว่าอย่าลืมว่าลูกหลานนะครับพระเจ้าประทานให้กับเรา หลายคนอธิษฐานทูลขอต่อพระเจ้าแต่งงานปีแรกไม่มีลูกปีที่สองอธิษฐานอีกสุดท้ายก็ได้ลูก นะฮะ มันจะเป็นลูกผู้หญิงลูกผู้ชายแล้วแต่ นะครับและตอนนั้นก็มีหลานอีกบางคนก็มีเหลนอีก แต่พระเจ้าสอนและแนะนำว่าให้เราดูแลหรือฝึกนะเด็กในทางที่เขาควรจะเดิน ดังนั้นบุตรหรือลูกหลานเราทุกคนต้องอยู่ในทางของพระเจ้านะขอบคุณสำหรับบุตรบางคนของแต่ละครอบครัวที่ดำเนินชีวิตในวิถีความจริงและยำเกรงพระเจ้า พี่น้องสังเกตได้ไหมครับว่าลูกของเราหรือบุตรของเราหรือว่าพี่น้องน้องๆเด็กๆในคริสตจักรคนไหนยำเกรงต่อพระเจ้า เราก็สังเกตได้ง่ายเพราะมันอยู่ที่การกระทำที่เขาแสดงออกมาเช่น คำพูดที่เขาพูดนะสิ่งที่เขาพูดออกมาจากปากนั้นดูว่าเขายำเกรงพระเจ้าหรือเปล่าหรือในภาคปฏิบัตินะที่ลูกหลานเราทำอยู่พี่น้องครับ ดูออกเลยว่าเขายำเกรงพระเจ้าหรือไม่ ในลูกหลานเราเป็นตะเกียงที่ส่องสว่างเป็นสาวกแท้พระเยซูหรือเปล่า ขอบคุณนะครับที่ลูกหลานบางคนโหพี่น้องครับเป็นนักประกาศเลยทีเดียวนะกล้าที่จะวางมือรักษาคนเจ็บป่วยถึงแม้จะเป็นเด็กนะครับอนุชนบางทีก็เป็นแค่ยุวชนมีประสบการณ์กับพระเจ้า นะครับแต่อย่างไรก็ตามก็อย่าเพิ่งไปหมดหวังกับบุตรหรือลูกหลานบางคนที่ไม่เอาถ่านต่อวิญญาณอย่างน้อยพี่นะครับ ยังไม่ล่วงหลับไปเราหรือลูกบุตรของเราก็ตามเราจะมีความหวังในการที่อธิษฐานเผื่อนะลูกหลานเหล่านี้นะครับหรือบางครั้งอาจจะมีการหนุนใจ นะครับหรือบางครั้งมีโอกาสที่จะพูดคุยกันนะครับอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เป็นเหตุให้ลูกหลานเรา ไม่จริงจังกับพระเจ้ามันต้องมีสาเหตุมันต้องมีแรงจูงใจบางอย่างเป็นเหตุให้ลูกหลานเราไม่เติบโตกับพระเจ้าก็ต้องนั่งคุยกันนะครับบางครั้งก็ต้องนั่งคุยกันดังนั้นหนุนใจพี่น้องครับถ้าเราเองไม่นั่งคุยกับลูกหลานไม่ให้คำปรึกษาสุดท้ายลูกหลานเราก็ไปสารวนอยู่กับวิถีทางโลกนะดับพระวิญญาณดูหมิ่นพระวจนะของพระเจ้า ดังนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับพ่อแม่ ถ้าเราเริ่มต้นที่ดีในครอบครัวนะครับ เราให้เกียรติพระเจ้าเราเองก็ยำเกรงต่อพระเจ้า เราเองก็มีโอกาสที่จะสร้างคริสตจักรในบ้าน ผมเคยแบ่งปันไปแล้วพี่น้องครับถ้าเรามีลูกมีหลาน นะพ่อแม่เนี่ยก็ควรที่จะสร้างคริสตจักรในบ้าน ใช้เวลาในการที่จะอบรมลูกหลานนะครับเช่นอาจจะมีสักวันหนึ่งที่เราจะนัดกับลูกหลานทุกคนที่ต้องกลับมานะครับในเวลานี้ทุกคนต้องอยู่พร้อมหน้ากันนะมีการนมัสการพระเจ้าหากไม่มีใครเล่นดนตรีเป็นไม่เป็นไรพี่น้องครับก็เปิดเพลงจาก YouTube นี่บางกลุ่มผมไปนมัสการพี่น้องครับไม่มีคนเล่นดนตรีไม่เป็นไรผมก็เปิดเพลงจากเนี่ยมือถือแท็บเล็ตก็มีลำโพง MP3 เล็กๆสักตัวหนึ่งเราก็สามารถนมัสการพระเจ้าได้ หลังจากนั้นก็อาจจะเนี่ย นะครับดึงในสิ่งที่ผมโพสต์ไว้นะครับมาแบ่งปันมาหนุนใจซึ่งกันและกัน ก็สุดแล้วแต่นะครับแต่อย่างไรก็ตามขอให้ทุกคนนะครับใช้เวลากับบุตรของท่านลูกหลานของท่านนะไม่เช่นนั้นอาจจะมีลูกหลานบางคนไปไม่ถึงนะครับเราจะไปนึกถึงฮีบรูบทที่4ข้อที่1ถ้าไม่ระมัดระวังพี่น้องครับพระคัมภีร์ว่าเตือนว่าระวังให้ดีจะมีบางคนในพวกท่านไปไม่ถึง ระวังให้ดีจะมีลูกหลานของท่านบางคนนะครับไม่ได้เข้าสู่แผ่นดินของพระเจ้าทั้งที่เขาไปโบสถ์กับเราทุกวันอาทิตย์ วันนี้ก็หนุนใจซึ่งอะไรเป็นนะครับอธิษฐาน เราต้องพึ่งพาพระเจ้าและเราเองก็ต้องกล้าที่จะ ว่ากล่าวตักเตือน ในเมื่อพระเจ้าให้เราเป็นนะพ่อเป็นแม่เราต้องใช้สิทธิอำนาจที่พระเจ้าเจิมเราไว้นะครับในการที่จะว่ากล่าวตักเตือนลูกหลานทุกคนนะพี่น้องหนุนใจพี่น้องครับอย่าวิตกอย่ากังวล เราพึ่งพระเจ้าอธิษฐานขอการทรงนำที่จะ คุยกับลูกกับหลาน เราอยากเห็นลูกหลานทุกคนนั้นเติบโตในทางพระเจ้าผมมั่นใจถ้าหากทุกคนมีความตั้งใจนะครับจำได้ไหมครับตอนที่อิสราเอลก็มีความตั้งใจที่สร้างหอบาเบลพระเจ้าชมเชยนะครับ พระเจ้าบอกว่าคนเหล่านี้ถ้าเขาตั้งใจจะทำนะครับทำได้ทั้งนั้นแต่นั่นก็ขึ้นอยู่คุณพ่อคุณแม่ที่เป็นคริสเตียนมีความตั้งใจไหม ถ้าทุกคนนะครับในแต่ละครอบครัวมีความตั้งใจที่อบรมลูกหลานในทางพระเจ้าผมมั่นใจครับว่าพระเจ้าจะอวยพรอย่างแน่นอน อาเมนพี่น้อง กลับมาพบกับรายการข้อคิดจากข้อพระคำได้ใหม่พี่น้องครับในตอนต่อไปครับพระเจ้าพรครับสวัสดีครับ